เอาเดี๋ยวจะ มาดูจานโอครับยางรั่วเดี๋ยวจะเอายาง สองเส้นนี้ครับ ไปใส่แต่ว่าจะเอาไปเส้นเดียวก็ ผมมองว่าเอาเส้นนี้ไปใส่ก่อนดีกว่าเอาไปใช้นะครับเอาเส้นนี้ไปใช้ก่อนเส้นใน เส้นนี้เอาไว้ก่อน นะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูครับว่าเส้นไหนรั่ว นี่ครับวิ่งจนจบงานไม่รู้ว่ายางตัวเองรั่วครับ
ว่าไม่เข้าเลยอ่ะ
ฮะนู่น ที่มัน
เขาเขา
ไปหมดสภาพอะครับ จานโอ ดูเลยดูเลย ไม่รู้ด้วยเลย เห็นบอกว่าหัวอัดจระบีหัวหนึ่งอัดไม่เข้าก็เลยให้ใช้ปืนลมอัดครับ
ไม่เข้าเขา
ฮะ
ไม่เข้า
มันไม่อัดดิมันมันทิ้งไว้นานมันก็เลยตาย
ตาย
แกนตาย ยิงไปเรื่อย
ยังไม่ล็อก
มันยังไม่ล็อกมันไม่ล็อกเหรอ เออ เพราะว่ามันให้อาศัยแรงดันแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่เข้าอ่ะอัดเข้าไปเลย อัดอัดอัดเข้าไปแล้วทีนี้ พอ สมมุติว่าเราไปวิ่งงานใช่ไหม มันร้อนเดี๋ยวมันซึมกินขั้นวันหลังเรามาอัดมันก็เข้า ไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้าก็แอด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 ต้องเอานั้นมามา มามาหยอดไว้ เอาน้ำมันน้ำมันเครื่อง
ทำไมเราหัวไว้ข้างบนหรอวะ
หาวิธีเอาเข้าให้ได้ อัดเพลากลางมั่งบอกไม่รู้เนี่ย ของพี่ต้องอัดเด้ ไม่อัดไม่ได้ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่อัดอ่ะมันจะทำให้ ไอ้นี่เราเสียครับนี่เดี๋ยวให้ดู มันจะทำให้กากบาทเราเสียเร็วนะครับอันนี้ผมก็อัด นี่ผมก็อัดอยู่ นะครับ เนี่ย เมื่อวานผมอัด อ่ากากบาทตัวเยอะคอหมูหัวไอเดือยหมูไอเมื่อวานไอคันนั้นขับ จานโอบอกเดือยหมูพุ่งออกมาเลย อุ้ยโหดเกิน ก็อย่างว่าเลยเนาะน้องเขาเพิ่งหัดเล่นรถดำใหม่ เพิ่งซื้อมานะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อช่วงแล้งที่ผ่านมาเอง ก็เลย จังหวะการออกตัวรถยังออกไม่เป็น เรียบร้อยเลยเดือยหมูกระจายเมื่อวานเนี่ย
ดีนะน็อตขาดได้เฉยเนี่ย
เออน็อตขาดแล้วมันมันก็ทะลักออกมาไง นี่โอ้ของฮีโน่มันดีอย่างนี้นี่เองนี่ มันอยู่ข้างนอกนะเห็นไหมแต่อีซูมันอยู่ข้างในกากบาทเลย
นี่ตัวนี้นี่
ไม่ยังไม่ล็อกยังไม่ล็อก เฮ้ยมันจะล็อกยากแท้
ล็อกยากเลย
ปกติมัน ล็อกแก๊บเลยเด้ เอาดึงดูดิ เออโอ้ดันไม่สุดเฉย
เข้าไม่หมดเนี่ย
มันไม่อัดไงมันไม่เคยอัดเลย เดี๋ยวมันก็เข้า อืม
มันเข้าไหมอะไรมันจะบี
เข้าดิ ไหนเอาเอาปลดหัวออกมาแล้วก็กดลมดิมันพุ่งปิดไหมหรือว่าจระบีหมด
ไม่ใช่หมดเลย
นี่มีอยู่
ไม่เข้าหู
มันแน่นกว่า
มันอยู่มันไม่ออก
มันเป็นหยังคือได้ถือแสน้ำ เฮ้อ คือได้ถือแสน้ำ
อะไรกันนี่ละ
เตี้ย มันไปไล่ออมมาแต่ทางใดตอนเอาคือ
ตอนมันห่างแลนกด
<laughs>
ดับเพลิงมันมา
รถดับเพลิง อืม เข้าได้ป่ะ ดูครับจอมลงทุน <laughs> จอมลงทุน
โอ้
นี่นะครับคือแต่ละคนคนขับรถแต่ละคนนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะ คือการดูแลรถมันต่างกัน นะครับคนที่ละเอียดคนที่ใส่ใจมันก็อีกอย่างหนึ่งคนที่ไม่ละเอียดไม่ใส่ใจเลยนี่ก็คือ คือรถคุณจะเป็นยังไงก็ช่างผมไม่รู้ผมมีหน้าที่ขับ กินค่าแรงอย่างเดียวมันมันก็เลยทำให้ คนที่เป็นเจ้าของรถอ่ะ ไม่เหลืออะไรนะครับเพราะว่า
เอาอะไรมันไม่เข้าเลยไงจระบีเนี่ย อื้อหือ
มันไม่เคยอัดไง มันไม่เคยอัด
จระบีหมดดีกว่าพี่อ่ะ
หมดบ่ ฮะ
พาแม่ไปหาหมอเด้ตอนเที่ยงเมื่อวาน
ผ้าใหญ่ โอ้ เป็นยัง โอ้หมอนัดซื่อๆ แต่ว่ามีไงเราคือแข็งแรงยี่สันดอก เอา จานโอก็ ไล่ ให้ให้ เอาจระบีใส่กระบอก จระบีมด เออ <laughs> ถ้าเป็นผมผมปั่นครับแต่นี่ก็
ถ้ารถเกี่ยวเขาไม่ใส่น้ำนี่โอ้อยู่นู่น ไม่ใส่น้ำเลย
เลอะมือ เหรอ
เพราะว่ามันโดนลูกปืนไงลูกปืนแตก
อืม
ไม่ใช่ช้อนตักโอ้ยอยู่นู่น
ยัดยัดอ่ะ
ผมไปปีแรกอ่ะปั่นปั่นเออยายายาเขาช้อนตักเอา
อืม ตักแล้วยัดเอาแต่ตักแล้วยัดอย่างนี้ดีมันไม่มีฟองอากาศ
ใช่ เพราะว่าจระบีเขาไม่ให้โดนน้ำไงเพราะว่ามันไปโดนจระบีเข้าเป็นลูกปืนมันก็แตกแตกเร็ว
มันเป็นเป็นไขเลยถ้ามันโดนน้ำ ไอ้นี่เลย ที่จริงเอาเนี่ย จุ่มยัดเข้าไป แต่ถ้าแถวภาคกลางเขาก็ใช้ช้อนเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ก็หันเขาหันมาใช้จระบีตัวหนอน
ตัวนอน
แต่ว่าตัวหนอนอ่ะ มันเอามาใส่ยิงลมอย่างนี้ไม่ได้ อืม ไปอาบน้ำแม่ อาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียนเร็ว
โรงเรียนมียุง
โอ้อยู่ไสบ่มียุงอยู่นี่
มีโค
ก็มียุงอยู่ซุหม่องแล้วเว้ย
ไม่ไป อ่ามาไปโรงเรียนมา
อืม ลีลาเนี่ย
ยาเบี้ยตายดิ มันว่าหยังน้ำผาน้ำลายแม่น่ะ
ให้กันทุกมื้อ
หลานเนี่ยไม่ได้ยินเสียงยายก็นอนไม่หลับ <laughs> ยายไม่ได้บ่นหลานก็นอนไม่หลับเหมือนกันอีกว่า
อืม อืม เรียบร้อยครับ นี่หมุนเข้าไปเลย ปืนอัจจรบีพี่อ่ะสามกระบอกสี่กระบอกนู่น เพราะว่ารถเกี่ยวเนาะ ซื้อมาไว้แล้วก็ ใส่กระบอกอัดไว้ทุกคันครับ แล้วก็นี่อยู่รถดำนี่ก็มี นี่ อยู่กับเจ้าอินดี้ก็มีกระบอกหนึ่งนี่ อยู่ในบ้านเป็นกระบอกเลด เป็นกระบอกเลด นี่ครับ แต่ชุดกระบอกเลดใช้ทนมากผมใช้มาสิบปีแล้ว นี่ก็ลูกหมากเจ้าอินดี้ก็โอเคอยู่ ลูกหมากคันชัก ก็เปลี่ยน เปลี่ยนอยู่อุบลนี่แหละครับเปลี่ยนแล้วก็ไปวิ่งงานเปลี่ยนได้ สามปีแล้วมั้ง ก็ยังโอเค เดี๋ยวให้จานโอ ยิงให้ มันจะเข้าไหมมาดูกัน
นก ดักหนึ่งเนี่ย
มาดูกันจะเข้าหรือเปล่า เฮ้ย นี่เละมันไม่เคยอัด อ่าอยู่แล้ว ล็อกแล้วอ่ายิงดู ปกติถ้ามันเข้ามันก็แปะแปะแปะ มันน่าจะเข้าไปอยู่หรอกแต่ว่า คือ เหมือนกับถ้วยมันตายอ่ะ ปกติถ้วยมันต้องขยับ ถ้าจะให้เฉพาะลูกปืนมันขยับมันไม่ขยับ ก็ต้องนั่นแหละ ก็ยังดีหน่อยได้เอาเข้าไปเลี้ยงเลี้ยงหน่อยนิดนึงก็ยังดี นี่ครับปกติแล้วมันต้องเป็นเป็นเหมือนของเจ้าอินดี้เนี่ยมันจะมีรอยเห็นไหม รอย รอยให้มัน ขยับได้นิดนึงนะครับโอ้ย แรงวันหน้านี้มันเยอะจังอ่าเห็นไหม เห็นไหม เพราะว่าผมอัดจระบีตลอดไงมันก็เลย มันก็เลยดูโอเคหน่อย นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นเปียกๆอย่างเงี้ย นะ ถ้าเราไม่อัดเลยก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ถ้าเราไม่อัดเลย มันจะทำให้ มันเสียไปหมดอ่ะ นี่
เข้าเปล่าวะ นี่เข้าอยู่นะ มันจารบีไม่ออกเลยว่ะ
นั่นน่ะมีวาล์วลม เดี๋ยวยิงดิ เดี๋ยวเปิดวาล์วนั่นน่ะกดวาล์วเห็นไหมนั่นน่ะหัวเห็ดเออ เออ โอ้โยกโยกกระบอกก่อนโยกโยกกระบอกโยกตัวกระบอกดันเข้า เออโยกเข้า เพราะมัน เหมือนกับว่ามันมันนี่ไม่สุดอ่ะ ยิงใส่ไม้ดู นี่มันต้องอย่างนี้นี่นี่ มันมีอากาศด้วยนั่น ยัง โยกไล่เลยโยกฟึดฟึด กดตัวนั้นหน่อย อืม มันยังไล่อากาศไม่หมด เออนั่นนะมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เอ๊ะ
ปรับหน่อยโยกกระบอกจึ๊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 กไหม มือกดไว้แล้วก็โยกดันลงดันลงสักสองสามรอบดิ เออเอาเออนั่นแหละ ไล่อากาศ ปกติมันต้องพรุดพรุดพรุดเออ เออน่ะมาแล้วนะ อ้าวมีอากาศอยู่ เออมาแล้วมาแล้วโอเค มันต้องอย่างนี้นั่นไง นี่คือถือว่ามาแล้วครับ
หมดที
ยิงนี่ก่อนยิงนี่ก่อนเออยิงตัวข้างบนก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลามุด ปิ้นออกมายัง
อืม
ปิ้นแล้วเหรอ
ยังเอาตัวนี้ก่อน
ออกยัง
ไม่มีกระดิกอะไรวะ
เอ๊ะมันออกอยู่
อืม
อ๋อแต่ว่ามัน มันนี่ออก อากาศมันเยอะอยู่
เอาซะ
นี่แหละสาเหตุที่
ใช้จระบีของกูก่อน
สาเหตุที่พี่พี่ต้องปั้นเอาเพราะอย่างนี้แหละ
อ่ะ
อืม
จ้างมาไหม
มา
เอามือดีกว่า
เอาเรียบร้อยครับ อัดจระบีหมดแล้ว ผมก็คิดว่าผมอัดทุกจุดแล้วล่ะนะ แฉกก็มี แฉกตัวด้ามสีชมพูอ่อนๆน่ะ ใช้ไขควงแฉกบ่ มันมีอยู่เด้ไขควงแฉก เห็นยัง เอ้าหายไปไหนวะ นี่เปิดฝาออกเลย เอ้า พวกขโมยไขควงไปใช้ไม่เอามาคืนหรอวะ ลูกน้องที่อู่อะ
นี่วะ
มาดูดิ เสียงรถแคบแน่เลยเนี่ย มันเห็นมันมองไหมนะ
ไม่ได้มอง เด้เอาไม่ใช่เขาวิ่งกันแล้วบอก
ฮะไม่รู้
เอามาโทรถามเขาลูกก่อนก็ไป ก็ไม่วางกันอยู่กันอยู่ว่าวิ่งไม่วิ่ง
พวกนี้ไม่รู้มันเข้ามาบ้านก่อนเนี่ยรถบอลทั้งพ่อทั้งลูก เขามีสองคัน อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม โทรถามจ่าเอกก่อนว่า ได้ทำงานไหม เพราะว่า เมื่อวานตอนคุยกันอ่ะเขาต้องไป คุยเรื่องบ่อดินก่อนบ่อลูกรังก่อนแล้วก็ให้จานคำลงไปเคลียร์ลิ่ง ทุ่งนาให้เขาให้เสร็จนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวขอโทรถาม เพราะว่าตาแกยังไม่โทรมาหาผมเลยตาซุยปกติแกต้องโทรมาบอกผมมาหาผม ว่าเออ เขาคุยกันได้นะลงกันได้เพราะว่าผมบอกให้แกโทรหานะ นะครับเพราะว่าทำงานดินอย่างนี้มันต้องประสานกันนะครับเพราะว่ารถมันอยู่ทุกที่ จอดนอนบ้านกันอ้าวเจอกันใหม่ครับ